noli เดิมทีเป็นหนึ่งในเรื่องเล่าที่เก่าแก่ที่สุดของ Roblox ตำนานที่ว่าถึงบัญชีลึกลับ noli ที่หลอกหลอนผู้เล่นในปี 2010 Ghost Glitch Hacker ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเขาคือใคร เมื่อเวลาผ่านไป noli ถูกหยิบขึ้นมาสร้างใน forsaken แต่คราวนี้เขาไม่ใช่แค่เรื่องลือจากอดีต เขาคือฝันร้ายตัวเป็นๆ ในโลกของ forsaken noli กลายเป็น killer ที่เลือกจะสังหาร ไม่ใช่เพราะถูกบิดเบี้ยว ถูกควบคุม แต่เพราะเขาต้องการชื่อเสียง ความโกลาหล และความสนุกจากเกมสังหารนี่เอง รูปลักษณ์ ตัวตน นักมายากลแห่งความสับสน noli มีรูปลักษณ์ที่สะท้อนความบิดเบี้ยวของโค้ดและความเป็นมายาสยอง ครึ่งหนึ่งของหน้าเป็นหน้ากากสีขาว เส้นผมทรงมงกุฎเหล็ก พร้อม Void Star สีเรืองแสงในมือขวา ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเป็นโครงกระดูก เนื้อสีม่วง แผดเผาด้วยรหัส binary ที่กระจายทั่วร่างกาย เขาไม่ใช่มนุษย์ แต่คือ Data ที่เดินได้ คือการบิดเบือนของความจริง lore dark เบื้องหลัง Star of the Shadow จากโค้ดและความกลัว ใน forsaken noli ไม่ได้ฆ่าเพราะบิดเบี้ยว ถูกควบคุมหรือถูกคำสาป เขาฆ่าเพราะต้องการโชว์ ต้องการชื่อเสียง และความสนุกความหวาดกลัวของคนอื่น สำหรับ noli แล้วทุกแมตช์คือการแสดง และทุก Survivor คือผู้ชม คือส่วนหนึ่งของโชว์ของเขา บทสรุปทำไม noli ถึงเป็น killer noli คือ killer สำหรับผู้เล่นที่เบื่อสไตล์บู๊แบบเดิมๆ ถ้าคุณอยากเล่นตัวเกมด้วยสมอง ถ้าคุณชอบหลอก ชอบสร้างความสับสน ชอบให้ Survivor กลัว noli คือคำตอบ จำไว้ เมื่อ Firecracker เมื่อ generator แสดงผิด เมื่อคุณเห็นเงาที่เดินอยู่แต่ไม่มีเสียง นั่นอาจจะไม่ใช่ความบังเอิญ แต่เป็นจังหวะของ noli ที่กำลังเต้นรำและคุณคือผู้ชมคนต่อไป ถ้าอยากรู้จัก killer หรือ Survivor ตัวอื่นๆใน forsaken แบบเจาะลึก อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ